ทำไมคุณถึงเหนื่อยกับงานทั้งที่ตั้งใจทำเต็มที่ คุณรู้สึกไหมว่าทำงานหนักแต่เหมือนไม่มีอะไรขยับเลยไพ่ใบที่1นะคะเป็นไพ่ของ8เหรียญค่ะ ไพ่บอกว่าคุณเป็นคนที่ตั้งใจทำงานละเอียดและรับผิดชอบเกินมาตรฐานแต่เพราะคุณจริงใจเกินไปทำให้หลายครั้งคุณต้องทำงานเกินหน้าที่จนรู้สึกเหนื่อยสะสมไพ่ใบที่2นะคะได้ไพ่ของ10ไม้เท้าค่ะ คุณกำลังแบกภาระมากเกินไปทั้งงานตัวเองงานคนอื่นและเรื่องที่ไม่ควรเป็นของคุณอาจารย์แนะนำว่าบางอย่างควรวางได้แล้วนะคะไม่อย่างนั้นนะคุณจะหมดไฟโดยไม่รู้ตัวค่ะและไพ่ใบที่3นะคะนั่นหมายความว่าคุณจะมีข่าวดีเกี่ยวกับงานค่ะหรือรายได้ใหม่กำลังเข้ามา อาจเป็นโปรเจกต์ใหม่ความไว้วางใจหรือการพัฒนาทักษะที่จะสร้างความมั่นคงให้กับคุณมากขึ้นค่ะจักรวาลนะคะได้เห็นความอดทนของคุณมาตลอดนะ ช่วงเหนื่อยเนี่ยไม่ได้สูญเปล่าเลยนะคะเพราะมันกำลังผลักคุณไปสู่โอกาสใหม่ที่มั่นคงกว่าเชื่อเถอะค่ะว่าความพยายามของคุณกำลังจะได้รับการตอบแทนจริงๆกดติดตามช่องของอาจารย์ไว้นะคะคลิปหน้าอาจารย์จะมาเปิดไพ่3ใบให้ดูนะคะว่าความก้าวหน้าเรื่องงานของคุณกำลังจะมาเมื่อไหร่ค่ะ